The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคน Good morning guys. If you see a friend back up. I'm not home for a week and my friend like this. ที่ให้เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่อยู่บ้าน แล้วกลับมาบ้านสภาพเป็นแบบนี้ค่ะรั้ว แต่ประตูบ้านในบ้านไม่มีการโดนรื้อไม่มีการโดนงัด กระจกไม่แตกประตูประตูไม่ถูกงัด Inside my home everything okay. คือคิดสองอย่าง ลมแรงแล้วก็ขโมยเข้าบ้าน เพราะว่าวันที่โรสไปที่โอไฮโอโรสได้โพสต์ลงใน YouTube ว่ารถไม่อยู่บ้านเนาะและอาจจะมีคนดูมีมีหลายคนที่รู้ค่ะ ว่ารถไม่อยู่บ้าน แล้วคนในพื้นที่นี้ก็รู้จักรถเป็นบางคน แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าลมมันพัดพายุเข้า มันก็น่าจะเป็นแค่ด้านหลัง ไม่น่าจะเป็นแค่ด้านข้าง แล้วที่ทำให้สงสัยมากที่สุดคือ มันมีรอยเท้า ตรงนี้แหละค่ะ มันมีรอยเท้า แล้วตัวเนี้ย ไม้ตัวเนี้ย มันยันออกมา คือมันน่าสงสัยคือมันมีรอยเท้า เห็นไหมคะ รอยเท้าขึ้นไปนู่นนะคะ น่าจะเหยียบไม้ ต้นไม้ขึ้นไปนู่นแล้วค่ะ แล้วก็ไป คุณเห็นอะไรหรือเปล่าอยู่ในบ้าน คุณเห็นอะไรหรือเปล่ายืนอยู่ อ่า อยู่ในบ้าน ยืนอยู่หน้าบ้าน จะมาขโมยของ คุณดันมาเจออะไรหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่งจะเสียชีวิตไปได้ไม่ถึงสองเดือน คุณเจอของดีอะไรหรือเปล่า ไม่ทันจะได้ขโมย แต่ดันแบบ เจอของดีอยู่ที่บ้านก่อน เพราะว่าเจ้าของบ้านอะ เขารักบ้านมาก เขาห่วงบ้านมาก เขาน่าจะมาอยู่ที่นี่ เขาน่าจะมาดูที่นี่ แล้วก็มีคนมาเขียนโน้ตไว้บอกว่า อืม มันมีพายุแรงนะ เอ่อ กำแพงบ้านเธอมันเลยพัง แต่ถามว่าตรงเนี้ยมันน่าจะไปนะ ตัวเนี้ยมันน่าจะไปมาก เพราะว่าดูดิ มันน่าจะไปมากเลยตัวเนี้ย แต่ทำไมมันไม่ไปทั้งแผง แต่ทำไมตรงนู้นอ่ะ มันเป็นแข็งแรงมากอ่ะ ทำไมมันไป ทำไมตัวเนี้ยมันไม่ไปด้วย ตรงนู้นมันแข็งแรงมากเลยนะ มันยึดกับต้นไม้ แล้วข้างหลังอ่ะ ตัวเนี้ยมันน่าจะไป แต่ทำไมตรงนู้นอ่ะมันไป มันไปด้วย มันเป็นสอง มันเป็นสองอันนะ มันหักเป็นสองอันเลยนะ ก็แปลกใจว่า มันขนาดนั้นเลยเหรอ เออ แต่สามีบอกว่าฉันมั่นใจว่าขโมยเข้าบ้าน เพราะว่ามันมีรอยเท้า แล้วไม้ตัวเนี้ย มันหักออกมา เห็นไหม ตัวเนี้ยมันหักออกมาเนี่ย แล้วมันมีรอยเท้าอะขึ้นไปเหยียบบนต้นไม้อะ คิดว่านะ มันน่าจะขึ้นเหยียบแล้วก็โจรออกจากต้นไม้ แล้วบ้านรถอะ มันอยู่ข้างถนน แล้วใครๆก็เห็น ดูสิ ถ้าลมมันแรงอะ ทำไมต้นพริกอะ ต้นมะเขือ เออ มันเปราะบางอะ ทำไมมันไม่หัก มันไม่ล้ม ดูดิ ถ้าพูดตามความจริงนะ ถ้าลมพายุเข้า สตอร์มเข้านะ นู่นต้นพริก ต้นมะเขือมันต้องไปก่อนแล้ว ทำไมมันไม่ไป มันทำไมไม่หัก แล้วทำไมไอ้เนี่ยมันแข็งแรงอะ ทำไมมันไป ทำไมมันหัก แล้วมีคนรู้ว่ารถไม่อยู่บ้าน แล้วมันมีรอยเท้าอะ แต่คุณมาเจอของดีอะไรหรือเปล่า คิดว่านะ รถมีพ่อตากสินมหาราชอยู่ที่บ้าน รถมีพ่อปิยะมหาราชอยู่ที่บ้าน แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็อยู่ที่นี่ เขาก็มาอยู่ที่นี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โรสเชื่อว่า พ่อเปียะกับพ่อตากสินมหาราช คอยช่วยโรสอยู่ หลายๆครั้งที่โรสเห็นท่าน หลายๆครั้งที่เขามาเข้าฝัน แล้วเจ้าของบ้านน่ะ พ่อของเขาก็อยู่ที่นี่ เพราะว่ารถมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ รถเห็นพ่อเขา แล้วเราก็เห็นทหารสามนายอยู่ที่นี่ ดูสิ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ล่ะค่ะ ตัวเนี้ยมันน่าจะไปซะมากกว่าเห็นไหม มันมีสายเบลอะที่รั้งไว้อยู่ มันน่าจะไปซะมากกว่า แล้วทำไมไอ้ตัวนู้นมันแข็งแรงอะมันยึดกับต้นไม้ไว้อะ แล้วทำไมมันถึงไป ตัวนู้นหักเป็นสองท่อนนะ แฟนอะ หักเป็นสองท่อน คิดว่าน่าจะตะปีนเข้ามาทางต้นไม้มากกว่า เพราะว่ามันมีต้นไม้รองรับไง พอตะปีนขึ้นก็ตะปีนขึ้นที่เดียวกัน แต่เผอิญขากลับ ดัน อ่า ยังไม่ทันจะได้เปิดประตู ได้คงจะได้หมุนลูกบิดแล้วล่ะ ลูกบิดมันล็อก แต่ไม่ทันจะได้เปิดประตูไง ไม่ทันจะได้งัดไง อาจจะเห็นอะไรซะก่อน เจอของดีซะก่อน นั่นค่ะประตูบ้านรถ นั่นค่ะ ประตู คงจะได้เจอของดีซะก่อนคิดว่า วิ่งหูลาบเลย อ่ะ วิ่งแบบกูไม่เอาชีวิตอะไรแบบประมาณเนี้ย มันมีรอยเท้าไง มีรอยไม้งะออก เพราะว่าพวกเราไม่ได้ทำ รอยไม้งะออกตรงเนี้ย We think uh, maybe storm or maybe someone wants steal because the fence broke up with the two and half there and this one inside there. This one is very strong, you know. If they come inside, they might come to this side because they have the tree. And someone that knows uh, at the front that says storm. At the last Friday, have storm and break your fence, everything down there. And we believe have someone try to get in the house and or maybe storm with the two things because someone they know we not home.
And they have the two feet too. And this one's back down. If have storm, this one should be go first. You see? It's not too strong to hold it. If have too much storm, why my chili tree is not go, not break up, still will be okay. I don't know who try to get it. So next time you need to put the camera at the front and at the back. Yes. Should be better.